มีคำถามจากทางบ้านนะคะ พิมพ์เข้ามาใน Facebook Inbox นะคะ สวัสดีครับอาจารย์งานผูกเกี่ยวกับอะไรครับ งานทองสีเหลืองหล่อไปเตา ห้าร้อยเก้าสิบ ไฟหลอม เก้าร้อยเก้าสิบ สีขาวไฟเตา ห้าร้อยเก้าสิบ ไฟหลอม เก้าร้อยเก้าสิบห้า อยากได้คำตอบค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากสำหรับคำถามนะครับ การหลอมนะครับที่เกิดจากการผุเนี่ยเกิดได้สองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือเราใช้ทองเวียนมากเกินไปนะครับ การที่เราใช้ทองเวียนเนี่ย มันมีกำหนดอยู่ที่ประมาณสามครั้งก็ถือว่าสูงมากแล้วนะครับในการเวียน การทำความสะอาดทองเก่านะครับ มีส่วนสำคัญมาก ร่อนเข็มให้สะอาดนะครับ เพื่อที่คราบปูนทั้งหลายเนี่ยให้มันหลุดออกให้เกลี้ยง ถ้าเกิดคราบปูนยังติดอยู่กับทองเก่า โอกาสที่ผุมีสูงมากครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือการที่เราใช้ทางน้ำที่ไม่ดี ทางน้ำที่ติดนะครับ เวลาน้ำทองไหลไปโดนปูน มันจะขุดปูนเข้าไปด้วย การที่ขุดปูนเข้าไปเนี่ยโอกาสที่เกิดการผุนะครับ มีสูงมาก สองกรณีนี้ลองเช็คดูครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ